สวัสดีค่ะ วันนี้มีออฟโรดสายลุยมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้ Lenso นะคะ กว้าง 8.5 ออฟ 0 นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง Maxxis AT 265 70 16 นะคะ เป็นปี 22 ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกยางหนาทั้ง4เส้นเลย นี่ ดอกยางหนามากๆเลย นี่ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้อแท้ Lenso นะคะ นี่ขอบ 16 นะคะ เบิกใหม่หลายหมื่นเลยนะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้ Lenso นะคะ ขอบ 16 นะคะ พร้อมยางสวยๆ ดอกหนาๆนะคะ ปี 22 เลย ชุดนี้ราคา 21,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
แก่เนาะล่ะ
แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ไลน์เก่าของที่ร้านนะคะ เข้าไม่ได้นะคะ แอดมาใหม่นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังดูอยู่นะคะ เป็น ID 0993544468 นะคะ แอดไลน์เข้ามาใหม่นะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลย ใครอยากจะได้ใส่เป็นยาง BF ทางร้านก็มีให้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาก่อนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ